เป็นเวลากว่า สิบสอง ชั่วโมงครับทุกคนที่ผมใช้เวลาไต่หอคอยตั้งแต่เลเวลที่ หนึ่ง ถึงเลเวลที่ ห้าสิบ ครับ คลิปนี้เราจะไม่ได้มาแชร์เซตในการลงหอคอยนะครับเอ่อคลิปที่จะแชร์เซตในการลงหอคอยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะ แต่คลิปนี้ครับทุกคนเราจะพาทุกคนไปผ่านด่านหอคอยที่ยากที่สุดที่ผมเจอมานะครับผม และผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะติดอยู่ที่ด่านนี้แน่นอนครับ นั่นก็คือหอคอยในเลเวลที่ ยี่สิบแปด ครับทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าเราจะใช้เซตอะไรในการลงหอคอยเลเวลที่ ยี่สิบแปด นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูในส่วนของ Leader Skill ครับทุกคนนั่นก็คือโกโจซาโตรุนะครับผมเราต้องการอันนี้เลยครับทุกคน skill Leader ของมันนะครับบวก เอ ที เค หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกระยะ rank อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราต้องการ skill หยุดเวลาของมันด้วยนะครับผมตัวนี้ผมแนะนำให้ Limit Break เป็น ห้า ดาวนะครับผมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของมันนะครับผมและตัวถัดมาครับทุกคนนั่นก็คือ Dark Flame Lover ครับเจ้าตัวนี้ไม่ได้ติด category ของโกโจนะทุกคนแต่เราจะเอาไป combo กับอีกหนึ่งตัวถัดไปครับนั่นก็คือเจ้าโอโคสึยูตะครับทุกคนเราจะใช้ damage หลักเป็นเจ้าโอโคสึยูตะนะครับผมอ่ามันจะไป combo กับเจ้า Dark Flame Lover ทำให้ติดคิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันจะช่วยเพิ่ม damage เป็นเท่าตัวเลยนะครับทุกคนต่อมาครับทุกคนนั่นก็คือซูคุนะครับซูคุนะตัวนี้ถึงมันจะแพ้ทางธาตุน้ำนะครับทุกคนแต่มันก็เป็นตัวตัวเดียวนะครับที่สามารถตีติดไฟแล้วก็ติดอยู่ใน category ของเจ้าโกโจซาโตรุได้นะครับผมก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะทุกคนและตัวนี้คือตัวที่เก่งที่สุดครับ ถัดมาครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าเดนจีครับเจ้าเดนจีตัวนี้จะเอามา boost เงินในช่วง late game แล้วก็ต้นเกมนะครับผมคือต้นเกมมันไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกทุกคนแต่ late game เนี่ยมันจะเห็นผลมากๆเลยนะครับผม และตัวสุดท้ายของเราครับทุกคนนั่นก็คือไอจังครับ buff เงิน boost damage นะนี่ก็คือหน้าตาของเซตที่เราจะใช้ไปลงในด่านที่ ยี่สิบแปด นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการวางตัวกันเลยครับผมว่าผมวางตัวยังไงนะ ที่ที่ผมจะเล่นนะทุกคนผมจะเล่นเป็นข้างหลังนะครับผมเพราะว่ามันจะยื้อให้เราได้เงินในช่วง late game นะครับทุกคนเพราะว่ากว่า creep จะมาถึงครับทุกคนมันไกลมากๆเลยนะครับมันจะช่วย boost เงินของเรานะให้เราสามารถวางโกโจซาโตรุแล้วก็เจ้าสุคุนะได้นะครับผมโดยผมจะเลือกวางเจ้าตัวนี้เลยนะครับยูตะแล้วก็ไอจังนะทุกคนตามด้วยนี่เลยนะครับผมเคนซอแมนสองตัวนะ โอเคแล้วเราก็ ready เลยครับเปิดคูณสามไปเลยนะครับทุกคน ก็จริงๆผมแนะนำให้เปิดคูณหนึ่งคูณสองแล้วกันใครที่ไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ผมถนัดคูณสามมากกว่านะทุกคนเพราะว่า ผมเทพซ่ามากเลยอะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมจะอัพไอจังไปหนึ่งขั้นนะครับผมแล้วก็รอ creep โผล่มานะทุกคนให้โอโคสึยูตาจัดการไปนะครับผม อ่าโอเค แล้วผมจะวางเจ้าซูคุนะไว้หนึ่งตัวตรงนี้นะครับผมแล้วก็อัพหนึ่งขั้นนะทุกคนถ้าอัพได้อ่ะแต่ผมจะอัพเจ้าหอไอจังก่อนทุกคนเราจะเอาเงินแล้วก็ damage นะครับผมแล้วก็อัพซูคุนะไปครับทุกคนเราแพ้ทางธาตุน้ำนะครับเราต้องทำให้ damage ของเจ้าซูคุนะเนี่ยเยอะๆนะครับผม ไปครับยูตะตัวที่สามครับทุกคนอัพไอจังไปอีกทีครับ แล้วก็วางเดนจิไปนะครับผม แล้วก็อัพซูคุนะไปครับ เป็นขั้นที่สามนะอัพไอจังไปเลยนะครับตอนนี้เราน่าจะชิวๆอยู่นิดหน่อยนะครับทุกคน อ่าตอนนี้อ๋อซูคุนะเราก็ตีทีเดียวตายแล้วสำหรับเจ้าตัว Element นะครับผม ซื้ออาหารไว้ด้วยนะครับทุกคนอ๋อผมจะอัพเป็นไอจังนะครับผมแล้วก็ตามด้วยยูเอ่อยูตะจำชื่อไม่ได้ทุกคนนะครับผมถ้ายูตะขึ้นเป็น Full เอ แอล อี เร็วมันจะดีมากๆเลยนะครับผมทุกคนมันจะเอ่อ slow ศัตรูนะครับแล้วก็เก็บ damage เรื่อยๆเลยนะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมอัพไอจังอีกครั้งนึงนะครับผมโอ้ย อันนี้ผมเพิ่ง stream เสร็จนะทุกคน สิบสอง ชั่วโมงอ่ะซึ่งน่าจะพูดอะไรที่มันไม่เข้าท่าไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคทุกคนไอจังครบแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมอัพซูคุนะด้วยนะทุกคนตอนนี้ซูคุนะไม่ได้ตีครั้งเดียวแล้วนะครับผม มันต้องตีหลายๆครั้งนะทุกคน ไปไปไป เห็นไหมคือเราแพ้ทางธาตุเรา เราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทุกคน ฟึบฟึบโอเคครับโอเคยังโอเคแล้วก็ตามด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม อ่าเดนจินะทุกคนแล้วก็ยูตะนะครับยูตะครับทุกคนผมแนะนำให้เป็น Full เอ แอล อี แค่ตัวเดียวนะครับเราจะอัพยูตะแค่ตัวเดียวพอนะครับ อ่า แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับทุกคนให้มันเก็บ damage ไปก่อนนะแล้วก็อัพซุคุนะกับเอ่อโกโจให้เต็มไปเลยนะครับแต่แนะนำให้อัพโกโจทีหลังสุดนะครับผมเราต้องการแค่เจ้า skill ของเจ้าซุคุนะนะทุกคนเราต้องการของมันก่อนนะครับผม แต่ผมจะวางเจ้าตัวนี้ก่อนครับทุกคนสำหรับเจ้า Dark Flame Lover นะครับเราต้องการ stun ของมันนะทุกคน ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มโผล่มาเยอะแล้วนะทุกคนสำหรับคลิป ใน wave ที่ สิบเอ็ด ครับทุกคนเงินเราจะไม่ค่อยเยอะใช่ไหมเราต้องรอบอสโผล่มาก่อนนะครับผม โอเค เราอย่าเพิ่งอัพเจ้าตัวยูตะนะทุกคนเพราะว่าเราต้องการ Full เอ แอล อี ของมันนะครับผม ตอนนี้ Full เอ แอล อี ของมันเป็นประโยชน์ต่อเรามากๆเลยนะทุกคน โอเคสักครู่เราจะได้และสำหรับ อ่าโอเคเราได้แล้วนะครับผม ได้แล้วได้แล้วรอแค่บอสโผล่มาแล้วเราก็จะอัพเจ้าตัวนี้เลยครับทุกคนมันชื่ออะไรนะโกโจโอเคบอสโผล่มาครับทุกคนเรากด skill ของเจ้าสุคุนะไปเลยนะครับผม แล้วเราก็จะอัพโกโจนะครับให้มันหยุดเวลาให้ได้นะทุกคน แล้วก็ ตัวที่เราอัพไปแล้วนะครับสำหรับเจ้ายูตานะทุกคนให้เราอัพเป็นขั้นสุดท้ายเลยนะครับผมมันจะ combo กับเจ้า Dark Lover นะทุกคนให้ทำให้ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าโอเค แล้วเราก็ รอเอาเงินนะครับไปอัพเจ้าตัวนี้เลยนะทุกคนโกโจบอสโผล่มาแล้วครับทุกคน แต่โกโจเรายังไม่เต็มเลยนะอ๋อผมวางเจ้านี่ผิดฝั่งว่ะมันต้องวางฝั่งนั้นแต่ไม่เป็นไรให้มันเข้ามาสู่ในระยะของเราก็พอแล้วนะครับผมเจ้ายูตาจะได้ตีแบบเบิ้ล damage เลยนะครับทุกคน โอเคยังโอเคยังทุกคนโอเคติดแล้วครับเบิ้ล damage นะทุกคนแต่ โกโจของเราน่าจะมาท้ายเกมโกโจมาแล้วครับทุกคนกดโกโจไปโอ้ยโกโจมาช้าเกินทุกคนนะครับผมยูตาน่าจะจัดการได้นะครับผมมีทั้ง slow แล้วก็ตีติดขี้อีกนะทุกคน โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมทุกคนเหมือนง่ายนะทุกคนแต่จริงๆยากโคตรนะครับผมเสียเวลาไปกับหอคอยชั้นนี้เยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับทุกคนตัวทั้งหมดในเซตนี้ผมแนะนำให้เป็น ห้า ดาวทั้งหมดเลยนะครับโกโจยูตาแล้วก็ซูคุนะนะครับส่วน Dark Flame Lover ไม่ต้อง ห้า ดาวนะครับมันไม่ใช่ตัวหลักของเรานะทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะครับผมอยากให้ผมสอนหรือว่าจัดเซตลงหอคอยชั้นที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดเซตแล้วก็ลงให้ดูนะครับทุกคนคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะครับผมไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆครับเจอกันครับบ๊ายบาย